ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ชื่นชมบอสโจโยมนินดูแลลูกสาวไม่คลาดสายตาเลยนะครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อคืนนี้หลายคนก็คงจะได้ดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับทุกคน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพ่อโจโยมนินเนี่ยดูแลลูกสาวดีมากๆ เรียกได้ว่าไม่คลาดสายตากันเลยทีเดียวครับ และจะสังเกตได้ว่าวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปร้องเพลงครับทุกคนตามร้านต่างๆ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ นิวบัวอาซาฮิครับทุกคนพ่อโจโยมนินครับ อยู่ไม่ห่างจากลูกสาวเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยร้านแต่ละร้านเนี่ยก็เป็นร้านแบบร้องชิลๆครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็จะต้องมีคนที่ดื่มเครื่องดื่มเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับพ่อโจก็ห่วงลูกสาว เรารู้เลยนะครับว่าพ่อโจเนี่ยห่วงอุ๋งอิ๋งมากๆครับ ยืนคุมลูกสาวตลอดเวลาเลยครับทุกคน และเมื่อคืนนี้อีกครับทุกคน อุ้มอิมได้มีโอกาสไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหพ่อโจเนี่ยตามติดลูกสาวมาก แล้วก็เป็นห่วงลูกสาวมากๆเลยนะครับ และแววตาพ่อโจครับทุกคนชื่นชมลูกสาวแบบสุดๆครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ครับทุกคนขึ้นเครื่องเลยนะครับพ่อโจแม่นุชเนี่ยดูแลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีมากๆครับทุกคนขอชื่นชมจริงๆครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นร้านที่เอ่อเป็นร้านที่คนไทยเนี่ยอยู่เยอะครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากๆนะครับทุกคน และแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานที่ร้องเพลงที่ไม่ใช่เวทีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะเข้าถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับทุกคนเหมือนกับ แฟนๆที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามาให้รางวัลน้ำใจ มาขอถ่ายรูปแบบใกล้ชิดครับทุกคน ถ้าอย่างบ้านเราก็จะเป็นบนเวทีใช่ไหมครับ ก็เวลาจะขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะต้องเอ่ออาจจะแบบว่าแพนกล้องขึ้นไป หรือมอบรางวัลน้ำใจแบบต้องยื่นให้ แต่ต่างประเทศเขาก็จะชิลๆแบบนี้ครับทุกคน แล้วก็การที่พ่อโจเนี่ย save ลูกสาวเป็นพิเศษก็ด้วยความห่วงใยนั่นแหละครับทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือพ่อพ่อแม่แม่เขาไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงของ พ่อโจที่มีต่อลูกสาวเนาะทุกคน อันนี้เราเห็นได้ชัดเจนมากๆ เมื่อวานนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสดูทุกเม็ด ต้องบอกว่าดูทุกเม็ดจริงๆกับคอนเสิร์ตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่อยู่ Japan นะครับ ตั้งแต่มีคลิปน้องออกมาเลยเราจะดูเลยว่าใครมาให้รางวัลน้ำใจน้องบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นยังไงบ้าง แต่ที่เห็นนะครับนั่นก็คือการร้องเพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ร้องตามได้ทุกเพลงนะครับ แล้วบางคนมีแอบร้องไห้ด้วยนะ ตอนที่น้องร้องหอบฝันมาหลังฮ้านเออเราก็เห็นทุกเม็ดนะครับทุกคน แล้วก็สิ่งที่เราชื่นชมอีกคนนึงนั่นก็คือพี่พีท นะครับ อันนี้คนมาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันสำหรับพี่พีทคือดูแลแทนครูหมอนอิงได้เลย เพราะว่าหนึ่งเลยพี่พีทเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากอุ๋งอิงเลย แล้วก็ดูแลนะครับในเรื่องของมาลัยต่างๆให้กับน้องนะครับ ดูแลกระเป๋านะครับดูแลสิ่งต่างๆนะครับทุกคนพี่พีทน่ารักมากนะครับทุกคนพี่พีทเนี่ยก็จะแบบว่าคอยห่วงใยน้องอยู่เสมอนะครับแล้วก็ take care อุ๋งอิงดีมากๆครับทุกคนเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยจากแรกๆที่เราเป็นห่วงว่าเอ๊ะอยากให้พี่หมอนอิงไปดูแลให้พี่แองจี้ไปช่วยแต่งหน้า costume ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่พวกเราได้เห็นนั่นก็คือทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยนะครับกับการ on tour ญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับพี่ออมแอมก็ดูแลน้องสาวดีมากๆกับ costume เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะครับดูแล accessory ต่างๆให้กับน้องอุ๋งอิงนะครับแต่ส่วนพี่พีทเนี่ยก็จะเป็นดูแลแทนพี่หมอนอิงเนาะทุกคนคือทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาดีแล้วส่วนของพ่อโจคือเหมือนเป็นบอดี้การ์ดลูกสาวครับทุกคนคือแล้วแววตาพ่อโจคือแบบมันโกหกกันไม่ได้จริงๆเมื่อคืนนี้นะครับพ่อโจคือมองอุ๋งอิงด้วยความภูมิใจครับทุกคนเวลาที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยมารักมามารุมมาตุ้มอุ๋งอิงครับทุกคนอย่างเช่นเอามาลัยน้ำใจมาให้มาขอถ่ายรูปแบบนี้ครับทุกคนแววตาของพ่อโจคือแบบโอ้โหเรารู้เลยว่าปลื้มกับลูกสาวคนนี้มากๆครับและปีหน้าพ่อโจก็ได้เผยแล้วนะครับว่าอาจจะมีการ on tour ยุโรปครับทุกคน อย่างที่บอกว่ากลับจาก Japan นี้แล้วนะครับอุ๋งอิงก็คือจะมีงานต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับทุกคนจนถึงวันเปิดฤดูกาลเนาะแล้วก็จะมีงาน on tour กับเถ้าแก่น้อยอีกทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยนะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิงคือมีงานแทบจะทุกวันเลยครับทุกคนเนาะเราก็เรื่องของสุขภาพเนี้ยเราเราค่อนข้างที่จะเป็นห่วงอย่างที่น้องเปิดเผยแล้วเนาะว่าแม่หน่อยพ่อโจไม่อนุญาตให้ทาน น้ำเย็นนะครับทุกวันนี้อุ๋งอิงทานน้ำอุ่นแล้วก็ทานน้ำอุณหภูมิปกตินะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าเขาดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนี่ก็คือเพื่อเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเองครับน่ารักมากครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็ความมีวินัยของอุ๋งอิงจนทำให้น้องกลายมาเป็นอุ๋งอิงในวันนี้ที่ แฟนๆนะครับต้อนรับทั้งประเทศแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยนั่นเองครับ on tour ยุโรปครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันครับว่าจะเป็นงานอะไรส่วนในส่วนของยุโรปเนี่ยเท่าที่อุ้มอิ่มเนาะได้ติดตามศิลปินที่ไป on tour เนี่ยครับทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานฉลองตาตั้งนะครับหรืองานกฐินที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ครับทุกคนงานกฐินเนี่ยก็จะเป็นงานแบบเวทีเล็กๆเหมือนที่พวกเราได้เห็นกับทางด้านแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนที่ได้มีการนำภาพของพี่หงฟ้าหงสาเนาะมาให้พวกเราได้ดูคาดว่าอุ๋งอิงก็จะได้ไป on tour คอนเสิร์ตแบบนั้นนะครับในอนาคตนะครับก็จะเป็นเวทีแบบเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นนะครับซึ่งต่างชาติเขาไม่ได้แบบเน้นแบบเวทีเครื่องเสียงใหญ่มากๆเหมือนบ้านเราเนาะเขาก็จะแบบว่า เป็นงานแบบรื่นเริงซึ่งก็อาจจะมี limit ในการเปิดเสียงเครื่องเสียงอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าต่างชาติเขาก็จะมีกฎอะไรของเขาเยอะกว่าประเทศไทยนิดนึงในการจัดคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ต้องบอกว่างานที่ยุโรปเนี่ยเราอยากเห็นมากๆนะครับเพราะว่าคนที่ยุโรปนะครับชื่นชอบอุ๋งอิ๋งมากๆยกตัวอย่างเลยอย่างประเทศเยอรมันนะครับมีแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนแล้วก็มีแฟนๆที่แบบตั้งเป็นกลุ่มบ้านฮักต่างแดนขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนะครับให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนอันนี้คือคือชื่นชมมากๆแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่ามีมีจองคิวมาแล้วแหละแต่ว่าบอสโจก็ต้อง plan นะครับว่าจะได้ไปในช่วงไหนอาจจะเป็นปีหน้าที่อุ๋งอิ๋งจะได้ไปทัวร์ยุโรปนะครับครั้งนี้ก็เป็นการที่แบบว่าไปทัวร์ญี่ปุ่นเพื่อ เป็นการละลายพฤติกรรมพฤติกรรมนะทุกคนแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งก็ทักทายภาษาญี่ปุ่นเนี่ยได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะน้องก็พูดแบบอ่าเป็นคำทักทายภาษาภาษาญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานนี้น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ในช่วงที่แสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าแฟนๆที่ประเทศไทยพ่อฮักแม่ฮักต่างๆก็นำมาลัยน้ำใจมามอบให้กับน้องโอ้โหปังมากๆนะครับเนาะทุกคน ในส่วนของมาลัยเออในส่วนของมาลัยที่ไม่ได้มีการนับแล้วก็เผยออกมาครับทุกคนเห็นมีกันหลายคนไปคอมเมนต์เนาะว่าอาจจะคือกลัวในเรื่องของของภาษีใช่ไหมครับทุกคนอันเนี้ยอุ้มเชื่อว่าทางทางบอสโจกับทางพ่อเอกก็น่าจะได้รับทราบแล้วแหละอาจจะได้ไม่ได้มีการมานับแล้วก็เปิดเผยมากนะครับทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้เราก็จะได้เห็นน้องร้องเพลงแล้วก็จบเลยแต่เมื่อวานนี้คาดว่าคาดว่านะครับ แฟนๆเนี่ยมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องเยอะไม่ต่างจากวันแรกเลยนะทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะปังมากๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งในวันที่สามในเจแปนนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมพ่อโจจริงๆกับการดูแลลูกสาวแบบไม่คลาดสายตาเลยนะครับน่ารักมากพ่อโจนะครับทุกคนแล้วก็เราเราเห็นเลยว่าพ่อโจเนี่ยห่วงอุ๋งอิ๋งมากๆกับการพาลูกสาวไปงานแบบนี้ซึ่งอุ๋งอิ๋งก็อายุยังน้อยแต่อายุยังน้อยนี่แหละครับทุกคนคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำให้น้องเก่งขึ้นแล้วก็เป็นคนมีคุณภาพกับการแบบว่าเป็นศิลปินมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้น้องเนาะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วตอนนี้อุ๋งอิ๋งแบบเก่งมากๆแล้วขอให้น้องปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันอีกวันนี้ที่ร้านมุมปากนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นสถานการณ์จะเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวมิมจะมาอัปเดตกับทุกคนอีกทีนึงนะครับแล้วก็คลิปนี้ฝากแสดงความคิดเห็นชื่นชมพ่อโจหน่อยครับทุกคนพ่อโจตอนนี้เข้าเฟซไม่ได้ใช้เฟซสำรองนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พ่อโจขอให้กู้เฟซได้เร็วๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ